คงไม่ลวงหลอกที่บอกเธอไปเธอไม่ต้องห่วง ให้มันเป็นไป แล้วทุกๆอย่าง จะผ่านเธอไป กับฉัน โอ้เธอเธอเธอตอนนี้ฉันจะอยู่ เพียงแค่เธอต้องการจะไปหา โอ้เธอฟูมฟายคงไม่มีประโยชน์ จะไม่ยอมทิ้ง ให้เธอต้องหวั่นไหว ฉันเองจะรับเธอเอาไว้ ให้เธอลองปล่อยให้มันเป็นไป ไม่ต้องห่วงฉันจะเข้าใจ เธอไม่ต้องห่วง อาจจะเป็นแค่น้ำตาที่เธอกอดมันไว้ อาจจะเป็นแค่รอยจูบ ที่เธอฝังใจ มันคงเป็นแค่เรื่องราวให้เธอปล่อยมันไว้อย่างนั้น โอ้เธอเธอเธอตอนนี้ฉันจะอยู่ เพียงแค่เธอต้องการจะไปหา โอ้เธอฟูมฟายคงไม่มีประโยชน์เพียงเธอยอมรับให้ฉันเข้าไป
ก็ยังว่านะครับ ชีวิตต่างก็ต้องเดินทาง ในที่สุดเราก็ต้องเดินทางมาถึง ช่วงที่มันตัดกันในระยะเวลาหนึ่ง สำหรับคุณผู้ฟังที่อยู่แดนไกล เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสร่ำลากันซึ่งซึ่งหน้า ผมก็แค่อยาก ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ฝันให้ไกล บินให้สูง จนกว่าจะถึงวันที่เราได้พบกันใหม่อีกครั้ง ขอมอบบทเพลงนี้ให้กับช่วงเวลาและผู้คนมากมาย ที่มีความหมายกับชีวิตของเราเสมอมา และ ตลอดไปนะครับ
All the faces flashing by. Said hello, we've said goodbye. Maybe we'll meet up again in the next life. No one said it'd be easy, but I never dreamed it would turn out like this. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows. Mm-hmm. Live for today and own your mistakes. Remember that all your cuts and scars revealed the way. The world is alive, even though I'm losing time. I'm so lucky that I found my path back to you. All the faces flashing by, said hello, we say goodbye. Maybe we meet up again in the next life. No one said it'd be easy, but I never dreamed it would turn out like this. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where we're heading to. Nobody knows who will win or lose. Yeah. Nobody knows where all the years go. Where all the years go. Unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where all the years go. Where all the years go. Unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows.
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ครูตุ๊กตานะ อืม จะเริ่มต้นยังไงดี เอางี้ กลางดึกเมื่อสองวันก่อน มีข้อความจากเจมาบอกว่าครูครับ ผมอยากได้เสียงคุณครูหน่อยครับ เอาไว้สำหรับเพื่อนๆทุกคน แถมขอแบบซึ้งๆอีกต่างหาก ครูก็คิดหนักเลย บังเอิญพูดไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิ ก็ได้แต่บอกเจไว้ว่าเอาครูจะพยายามนะ โอเค เริ่มเลยละกัน
เริ่มจากเมื่อสามปีที่แล้ว วันแรกที่เราจะได้รู้ว่าเราจะได้เป็นที่ปรึกษาห้องไหนด้วยการจับฉลาก ปรากฏว่าฉลากที่หยิบได้คือ สี่ทับหนึ่ง โอ้โห แอบดีใจเลยว่าเราสบายละ ได้ห้องคิง โชคดีที่สอง รู้ว่าคู่ที่จะมาเป็นที่ปรึกษาร่วมก็คือคุณครูเก๋ อ่า ก็ถือว่าเป็นโชคสองชั้นนะคะ และตลอดระยะเวลา สาม ปีที่คุณครูได้ทำหน้าที่ครูที่ปรึกษา แล้วก็รู้สึกว่าการเป็นครูที่ปรึกษา สาม ปีนี้ รุ่นนี้เป็นปีที่สบายใจที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเด็กๆของครูทุกคนเป็นเด็กที่น่ารัก <laughs> ไม่ได้ยอนะ น่ารักจริงๆนะคะ ก็คือไม่ได้สร้างความลำบากใจอะไรให้ครูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนหรือพฤติกรรมต่างๆ อาจจะมีบ้างเล็กๆนิดนึง ซึ่งอาจจะรู้เนาะว่าเป็นใคร <laughs> ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเล็กน้อยมากนะคะ สำหรับการที่จะทำให้เกิดความลำบากใจกับครูนะคะ ซึ่งตลอด สาม ปีที่ผ่านมานักเรียนก็ไม่ได้สร้างความลำบากใจในการดูแลในการปกครองให้กับนักเรียนเลย แต่ครูเองต่างหากที่มองกลับไปว่าครูเหมือนรู้สึกว่าครูจะทำหน้าที่ครูที่ปรึกษาได้ไม่ไม่เต็มที่เท่าที่ควร นักเรียนก็อาจจะสังเกตเห็นนะคะ ก็อาจจะด้วยหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณครูก็แอบมองอยู่ห่างๆตลอดเวลาแหละนะคะ ว่าเด็กๆของครูเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็ให้ได้แต่เฝ้าดูการเติบโตของพวกเราว่าจะเป็นยังไง อยากจะเห็นความรับผิดชอบ อยากจะเห็นความตั้งใจเรียน อยากจะเห็นทุกสิ่งที่เจริญงอกงามจากพวกเรานะคะ ซึ่งครูก็ไม่ผิดหวังเลยที่ได้เห็นในสิ่งนั้นนะคะ และเมื่อตอนนี้เวลานี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายที่พวกเราจะได้มีโอกาสอยู่ร่วมกันนะคะ ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา ครูก็ขอยอมรับเลยว่าครูอาจจะยังจำชื่อใครบางคนยังไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะคะ จำหน้าก็ยังไม่ค่อยได้ เพราะว่าเราก็ ใส่หน้ากากหากันเนาะช่วงระยะเวลาสามปี อันนี้ครูยอมรับเลยนะคะ เพราะว่าเวลาคุยกับคุณครูเก๋ คุณครูเก๋พูดถึงคนนั้นคนนี้ครูก็ต้องใช้เวลานิดนึงว่าเอ๊ะคนนั้นคือใคร คุณครูเก๋ก็จะคอยเท้าความว่าไอ้คนนั้นไงที่เราไปเยี่ยมบ้านตรงนู้นตรงนี้ อ่า ถึงจะนึกออก นะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ แต่ครูหวังว่าทุกคนจำหน้าครูได้ ครูก็ชื่นใจแล้วเนาะ อ่า และก็ เอ่อ จากช่วงเวลาที่สามปีที่ผ่านมานะคะ คุณครูก็ เห็นถึง มิตรภาพระหว่างเพื่อนของพวกเรา ซึ่งครูคิดว่ามิตรภาพตัวเนี้ยมันเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืน บางคนคบกันมาตั้งแต่อนุบาล บางคนก็อาจจะคบกันมาตอนมหนึ่ง หรือบางคนก็เพิ่งจะคบกันได้สามปีมานี้ แต่ครูว่ามิตรภาพเหล่านี้นะคะ มันจะยืดยาวต่อไป นะคะ ห้าปี สิบปีข้างหน้านะคะ ความเป็นเพื่อนตัวนี้มันก็จะยังคงอยู่ไม่จืดจางหายไปนะคะ และความเป็นครูก็เช่นกันนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการที่จะมีสถานภาพของการเป็นนักเรียน แล้วก็เป็นคุณครูที่ปรึกษา แต่ความเป็นครูของครูที่จะเฝ้าดู การเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจ ครูก็จะคอยเฝ้าดูความสำเร็จของพวกเรา ซึ่งนั่นก็คือความสุขอย่างหนึ่งของคนเป็นที่เป็นครูนะคะ แล้วก็หวังว่าลูกๆนักเรียนของครูทุกคนนะคะ จะประสบความสำเร็จในชีวิต นะคะ ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน อย่าทิ้งความฝันนะคะ ใครที่ฝันไว้อยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไร ก็ให้สู้ฝ่าฟัน แล้วก็ให้ไปถึงความฝันนั้นให้สำเร็จได้ทุกๆคนนะคะ แล้วก็หวังว่า โอกาสนั้นหน้า ถ้าเรามีโอกาสได้เจอกันนะคะ ก็คงจะไม่ลืมไม่ทัก ไม่ลืมที่จะทักทายกันนะคะ มีโอกาสก็อยากจะให้พวกเราได้กลับมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนนะคะ มาหามาพบครูได้ตลอดเวลา และสุดท้ายนี้นะคะ ถึงแม้ว่า นักเรียนจะจบออกไปจากสถาบันแห่งนี้แล้วนะคะ ไปเรียนต่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีสิ่งหนึ่งใดๆก็แล้วแต่ที่นักเรียน ออยากจะกลับมาปรึกษาหารือ อยากจะขอความช่วยเหลือคุณครูก็ยินดีนะคะ ที่จะ อ้าแขนต้อนรับแล้วก็ ให้สบายใจว่าไม่ได้เป็นการรบกวนครูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรืออะไรก็ตาม ยกเว้นเรื่องเงินนะ <laughs> ไม่มีตังค์ให้ยืม โอเคไหม <laughs> โอเคล่ะ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วแหละ หมดแล้ว ก็ รักทุกคนแล้วกัน แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
จากใจครูที่ปรึกษา ถึงนักเรียนชั้นม หก นะคะ ที่จะจบปีการศึกษาใน ปีการศึกษานี้นะคะ ตลอดระยะเวลาสามปี หนูทุกคนก็เป็นเด็กดี น่ารักนะคะ ครูภูมิใจในตัวหนูทุกคนนะคะ อาจจะมีมาสายบ้าง นะคะ มันก็เป็น เรื่องราวที่มันสร้างสีสันในห้องเรา ทำให้เราได้มีเรื่องราวได้คุยกันสนุกนะคะ ได้แหย่ได้หยอกล้อกัน นะคะ และวันนี้ ก็เป็นวันที่เราจะต้องมา จัดกิจกรรมร่วมกันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ครูก็ อยากจะ อวยพรให้ เด็กๆทุกคนนะคะ ถือว่ายังเป็นเด็กอยู่เนาะ ทุกคน มี ความสุขในทุกๆวัน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะเดินทางไปพบสิ่งใหม่ๆ ถึงแม้ว่าทุกวันมันจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน แต่มีบางอย่างที่มันจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย ก็คือความทรงจำ ที่เรามีให้กัน นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูก็อยากให้ ทุกคนประสบความสำเร็จ ในทุกๆเรื่องราวที่เรามุ่งมั่นตั้งใจ และพบจุดหมายที่เรา คาดหวังไว้ นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี นะคะ คิดถึงกันเมื่อไหร่ก็มาหาได้ ครูก็คงจะต้องอยู่ที่นี่ จนเกษียณอายุ ส่วนวันนี้ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ
เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป เธอต่อจากนี้ต้องเสียน้ำตา อย่าลืมว่าเคยมีความสุขมาเท่า ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา ลาลา ลาลา บอกลาด้วยความเข้าใจดีลา ลาลา ลาลา ลาจากตรงนี้ที่เคยสวยงาม